จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เป็นคืนวันอาทิตย์เนาะจ้ะเฮาก็จะมีแนวทางให้ดาว วี ไอ พี ดาวเดียว แต่ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของดาวโจนส์ที่เฮาให้ไปคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนาะจ้ะ ว่าผลดาว วี ไอ พี ออกตัวใด จากที่เฮาให้ไปเฮาก็ให้ฟันหนึ่งวิ่งรูดสองกับหนึ่งผลที่ออกมาบนออกสี่เก้าแปด ล่างออกสี่เก้าจ้ะ สำหรับดาว วี ไอ พี เนาะจ้ะเฮากับบ่เขาเนาะจ้ะเนาะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะ ของ คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มีแนวทางให้เป็นของดาว วี ไอ พี เนาะจ้ะ กลับไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันศูนย์วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับศูนย์ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกราฟนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเป็นแน่นอนจากมือนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเป็นของดาว วี ไอ พี เบิ่งโตเด่นโตเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า